สำหรับใครที่หาเครื่องเจียร์นะครับไว้ใช้งานนะครับ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาจะเป็นเครื่องเจียร์ลมนะครับ มาพร้อมหัวเปลี่ยนให้แบบนี้เยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูก่อนนะครับ ความแรงตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ 2,000 รอบนะครับต่อนาทีนะครับ ตัวหัวที่ให้มาเนี่ยเขาจะให้เป็นหัวเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีนะครับนี่เป็นประแจนะครับสำหรับเปลี่ยนตัวหัวตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เอาประแจ 2 ตัวเนี้ยมาจับตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ขันออกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถเปลี่ยนหัวนะครับ ที่เขาแถมไปให้เยอะๆแบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาจะมีกล่องเก็บมาให้แบบนี้เลย นี่หน้าตานะครับกล่องเก็บนะครับ หัวเนี่ยจะมีขนาดนะครับ6มิลนะครับกับ 3 มิลนะครับเขาจะมีอะแดปเตอร์ให้เปลี่ยน 2 ไซส์นะครับ ถ้าผมใส่นะครับตัวหัวใหญ่แบบนี้อยู่นะครับ ก็คือหัวด้ามของมันเนี่ยจะ 6 มิลนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนหัวเล็กเราก็เปลี่ยนอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยดูความแรงเนี่ย ถ้าใครนะครับสนใจนะครับตัวเครื่องเจียร์ลมนะครับ รุ่นนี้นะครับก็กดสั่งซื้อนะครับที่รูปตะกร้าสีเหลืองด้านหน้าคลิปได้เลยครับ